สวัสดีค่ะสำหรับวิธีการอ่านแบบแปลนบ้านวันนี้นะคะ ก็คือเอาแบบแปลนบ้านหลังหนึ่งที่ ดูไม่ยากมากนะคะ แล้วก็อยากจะมาคุยคร่าวๆให้ฟังนะคะสำหรับคนที่แบบว่าเออได้แบบแปลนมาแล้วจะดูยังไงดี จะอยากจะประเมินราคาคร่าวๆ อยากจะรู้ว่าตัวเองใช้อะไรเท่าไหร่อะไรยังไงดี เพื่อที่จะเอาไป จัดสรรงบประมาณต่างๆนะคะ อย่าอย่าคิดว่าการอ่านแบบแปลนบ้านอ่ะมันยาก อย่าคิดว่าเราจะต้องเรียนจบมาทางนี้โดยเฉพาะ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันคือมันคือพื้นฐานทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้ก็เลย มาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการดูแบบแปลนบ้านกัน เพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีโครงการที่จะปลูกบ้านใหม่ หรือบ้านเก่าทำบ้านใหม่ หรือว่าทำบ้านใหม่เลย สร้างบ้านใหม่เลยอะไรก็แล้วแต่ ก็วันนี้เอามาให้ดูหนึ่งแบบแปลนนะคะที่เอาไปสร้างแล้วจริงๆ แล้วก็ง่ายๆใช้วัสดุที่ หาได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะ และที่นำมาเสนอในวันนี้ก็คืออยากจะให้เป็นบ้านตัวอย่างหลังหนึ่งที่ใช้งบประมาณต่ำแล้วสวยสะอาดตาแล้วก็เป็นที่สนใจมากๆ เพราะว่าบ้านเย็นนะคะ แล้วก็เสร็จเร็วมากด้วยนะคะ ก็คือบ้านหลังนี้ค่ะ วัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นเมทัลชีททั้งหมดทั้งหลังเลยนะคะ แล้วก็โครงสร้างส่วนใหญ่แล้วเป็นเหล็กทั้งหมดนะคะ วิธีการดูค่ะ ดูก่อนเลยว่าแบบแปลนที่ที่เราได้มาเนี่ยเขามีสเกลบ้านให้เราไหม คือบางคนได้แบบแปลนมาแบบ เอ่อเขาไม่ระบุสเกลบ้านมาเลย ไม่ต้องไปดูให้หาอันใหม่ที่มันมีสเกลให้เราด้วย เพราะ อย่าไปคาดหวังว่าคุณจะจะใช้เครื่องมือต่างๆในการมาวัดอะไร กี่เท่ากี่อะไรก็แล้วแต่ เพราะเราไม่รู้เลยว่า ไอ้แบบแปลนที่เราปริ้นออกมาเนี่ยทั่วไปเราจะปริ้นออกมาเป็น เอ สี่ ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวต้นฉบับที่เราได้มาทางอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันผ่านการย่อมาแล้วกี่ครั้งกี่หน เพราะฉะนั้นแล้วการนำพวกไม้บรรทัดสเกลต่างๆมาวัดเนี่ยมันก็เลยจะไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ อยากให้เอาแบบแปลนที่มีสเกลมาเลยดีกว่า เพื่อที่จะได้ง่ายที่สุดนะคะ ก็ดูง่ายๆเลยอย่าง ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้าศูนย์ สี่จุดศูนย์ศูนย์ สามจุดศูนย์ศูนย์ สี่จุดห้าศูนย์ เหล่านี้นี่คือขนาดของสเกลนะคะว่าเขามี ศูนย์จุดเก้าศูนย์ หมายถึงว่า ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เมตรนะคะ โดยทั่วไป แบบแปลนในปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้ระยะเป็นเมตรทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขที่อยู่ด้านหลังศูนย์ก็จะกลายเป็นเซนติเมตรนะคะดังนั้นเนี่ย ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เมตรก็คือ เก้าสิบ เซนนั่นเองนะคะ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เมตรก็คือ สี่ เมตรนะคะ สาม เมตร แล้วก็ สี่จุดห้าศูนย์ ก็คือ สี่ เมตรครึ่งหรือ สี่ เมตรห้าสิบ เซนติเมตรนะคะตรงนี้เนี่ย แล้วเขาก็จะมีสเกล รวมมาให้ด้วยนะคะว่า ในความยาว สี่ เมตร สาม เมตร แล้วก็ สี่ เมตรห้าสิบ เนี่ย เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยจะเท่ากับ สิบเอ็ด เมตรห้าสิบ เซน นี่คือความกว้างของตัวบ้าน ขีดขีดเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นบันไดบันไดขึ้นบ้าน เพราะบ้านหลังนี้เนี่ยเขาต้องการยกให้สูงจากระดับพื้นถนนเนี่ยห้าสิบ เซนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย บางคนเขาก็ ก็งงว่าแล้วไอ้เก้าสิบ เซนที่มันโผล่มาด้านข้างเนี่ยมันคืออะไร ตรง เก้าสิบ เซนนี้ก็คือส่วนของหลังคาที่เลยออกจากตัวบ้านนะคะ เวลาเราคิดถึงหลังคาเนี่ย เก้าสิบ เซนเนี่ยก็คือต้องเอามาคิดด้วย แต่ถ้าหากว่ามันไม่ได้เป็นหลังคา เป็นแค่ในส่วนของของผนัง ตรงนี้เนี่ย เก้าสิบ เซนเราจะไม่เอามาคิดนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงรูป ตรงนี้เขียนว่ารูปด้านสอง เขาจะทำสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่ารูปเนี่ยเขาจะทำไว้ทั้งหมดสี่ด้าน แล้วเขาก็จะให้สัญลักษณ์ไว้ตรงบริเวณนี้ว่า อันนี้คือด้านหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ สองอยู่นี่ สามอยู่นี่ สี่อยู่นี่ เพื่อที่เราจะได้เทียบเคียงง่ายขึ้น แบบแปลนจึงต้องมีการระบุ ด้านเป็นตัวเลขเอาไว้ เพื่อที่จะได้มีความเข้าใจตรงกันนะคะ แล้วก็มาดูตรงความสูงของตัวบ้านกันนะคะ บ้านหลังนี้สูงโดยรวมคือ ห้าเมตรสี่สิบเซน คำว่า ห้าเมตรสี่สิบ เนี่ย คุณดูสัญลักษณ์เขาได้เลยว่าเขาระบุสัญลักษณ์จากพื้นนะคะ ไปจนถึงหลังคาบ้าน ค่ะ เพราะฉะนั้นจากพื้นเนี่ย รวมถึงสเต็ปบันไดด้วย จะเห็นว่าใน แบบแปลนเนี่ยเขาระบุไว้ชัดเจนแล้ว ผนังภายในบ้านเนี่ยมันจะสูงแค่ สองเมตรเก้าสิบเซนเท่านั้น ทำไมต้องแยกกัน เพราะว่าผนังด้านนอกบ้านเนี่ย มันจะสูง มันจะสูงตั้งแต่ ใต้ท้องหลังคาด้านนอกนะคะ จนมาถึงพื้นเลย นี่คือ นี่คือจุดที่จะชี้ให้เห็นว่าเออมันไม่เท่ากันนะ ด้านนอกเท่านี้ ด้านในเท่านี้ มาถึงในส่วนของหลังคาบ้านนะคะ ส่วนใหญ่แบบแปลนเขาก็จะขีดมาให้อย่างนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าเราจะเรียงเรียงใบมาตรงนี้ เรียงแผ่นมาทางนี้ เพราะฉะนั้นความ จำนวนที่เราจะนำมาใช้ในการคำนวณจำนวนแผ่น มันก็จะเท่ากับ สิบเอ็ด เมตรห้าสิบ บวกกับ เก้าสิบ ด้านซ้าย เก้าสิบ ด้านขวานะคะ ก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ บวก เก้าสิบ แล้วก็บวกอีก เก้าสิบ นะคะ จะเป็น สิบสาม เมตร สามสิบ เซนนะคะ ตรงเนี้ยตัว สิบสี่ สิบสาม เมตร สามสิบ หารด้วย เจ็ดสิบหก สิบเจ็ดจุดห้า แผ่น จุดห้า อีกแล้วนะคะ ก็จะเป็น สิบแปด แผ่น แต่ถ้าใครที่ดูอยู่แล้วบอกว่าเราไม่ได้อยากได้หลังคา พี ยู เราอยากได้ แนวอื่นทรงอื่นนะคะ ก็จะมีรูปลอนให้เลือกมากมายเลยนะคะ ซึ่งแต่ละลอนนะคะ จะใช้คำนวณไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับลอนที่เลือกนะคะ หรือ snap lock ก็เอาความกว้างของตัว snap lock ค่ะ มาหารแล้วก็จะได้กลายเป็นตัวจำนวนของแผ่นนะคะ ว่าจะต้องใช้จำนวนกี่แผ่นกี่แผ่นอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างง่ายๆนะคะสำหรับการคำนวณในส่วนของอาการสั่งซื้อ Metal Sheet แล้วก็เหล็กคร่าวๆเบื้องต้นนะคะ โดยการยกตัวอย่างแบบแปลนบ้านง่ายๆมาให้ฟังกันค่ะ